สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาไปโฮมบุญวัดป่าเชตวันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง วัดป่าบ้านอันตุข่อยนี่ล่ะ บ้านตุข่อยสิมีสองวัดค่ะ วัดใหญ่นั่นคือวัดวัดแรกเดิมแต่เดิมเดิมมาเนาะค่ะเนาะก็นี่สิมีวัดป่าสาธุเด้อสาธุสาธุ ขอให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยที่ผ่านมาพบมาเห็นนี่ก็ได้ เป็นการเป็นงานเป็นบุญเป็นทานก็เฮ็ดไปตามอัตภาพเฮามีนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอืม เฮ็ดไปตามพ่อแม่เคยพาเฮ็ดพาสร้างมาจะเฮ็ดไปตามอัตภาพของเฮาเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์เฮ็ดด้วยใจที่เฮามุ่งมั่นว่าเฮาสิเฮ็ดเท่าใดเท่าใดจ้ะบ่ได้แต่ไปลำบากเจ้าของเนาะค่ะเนาะการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอย่าไปเฮ็ดให้มันลำบากเจ้าของอย่าไปเฮ็ดตามใจผู้อื่นเฮ็ดเท่าที่เฮามีนี่ล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะอืมแล้วแต่ใจไผใจมันเนาะค่ะเนาะการเฮ็ดบุญนี่ค่ะบ่แม่นแนวบังคับกัน มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง อันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นตกแต่งไว้งามงามเด้อพี่น้องเด้อเอากราบพระสะก่อนสาธุสาธุสาธุอืมข้อยสิพามาเบิ่งเพิ่นตกแต่งงามงามนี่เอออีสีน้องข้อยก็มานำข่อยมื้อนี่วัดบ่ไกลดอกค่ะ เข้าซอยมาในซอยบ้านข่อยนี่ล่ะค่ะก็สิมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะค่ะเนาะอืมข่อยก็เฒ่าแล้วล่ะข่อยหั้นก็บ่ฮู้เรื่องทำปานใดดอกข่อยก็ได้ตามกันเยอะข่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม ปฏิบัติตามกันไปเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งเพิ่นจัดแต่งไว้งามงามพี่น้องแล้วเบิ่งข่อยพามาเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ตุ้มโฮมประเพณีอีสานเฮาเนาะแต่ว่าก็เป็นประเพณีโอ้ยนางน้อยหลานอันมันเนี่ยสวัสดีข่อยเอ้ยจังแม่นรู้จักความ <laughs> อันนี้ก็แม่นแม่ประวาดก็แม่ครูเงินแม่ครูเงินนี่เพิ่นเป็นแม่ครูอันเพิ่นเป็นคุณครูเกษียณแล้วเพิ่นมีฝีมือเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมีฝีมือตกแต่งทางด้านนี้โดยเฉพาะเด้อค่ะเด้อกับแม่ประวาดนี่แม่ประวาดนี่ก็เป็นคนเฮ็ดอันอบายสีสู่ขวัญอีหยังกับแม่นเพิ่นนี่ล่ะค่ะสองคนนี่ล่ะก็ฝีมือผุนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไว้ติล่ะพี่น้องผุนดอกไม้สดเด้ โอ้ยกล้วยอ้อยสอยปีขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะบุญบุญกฐินเนาะค่ะเนาะอืม เป็นอันเพิ่นตกแต่งไว้งามโอ้ข้อยสะอ่อนพี่น้องเบิ่งติละฝีมือเพิ่นเออแต่ว่าก็มีชาวบ้านมีพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายในหมู่บ้านนี่แหละจะมาซอยกันเฮ็ดผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดได้งามงามข้อยพามาเบิ่งพี่น้องก็มาโฮมบุญนำเพิ่นอืมพู้นมีบักฟักบักแฟงบักโตนบักหยังเพิ่นก็เอามาโฮมใส่บุญกฐินนำกันนี่ล่ะค่ะ อืมเห็นบ่เป็นหมอนเป็นสาดเป็นเสื่อมีครบเด้อค่ะเด้อเคียงกฐินก็ต้องมีครบปัดครบบริวารกฐินทุกสิ่งทุกอย่างนี่ต้องมีครบของครัวเรือนครัวอิหยังจั่งซี้ค่ะซกครกสากหม้อแม่นหยังก็มีเบิดเด้อค่ะเด้ออันกฐินเนี่ยขาดบ่ได้ อืมนี่ค่ะ ข้อยก็บ่รู้ปานใดดอกค่ะ อันนี้ก็แม่นอัน อันพ่อผู้ใหญ่กับหลวงพ่อหลวงพ่อประจำวัดป่านี่แหละจ้ะเพิ่นก็สิตาอันเบิ่งแยง เอ่อพี่น้องผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่ล่ะค่ะพู้นอู้สะอ่อนสะอ่อนเนาะค่ะเนาะพู้น เอาให้พวกเจ้าเบิ่งนำค่ะ บ้านใดก็สิเฮ็ดคือกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีไทยเฮาออกพรรษาแล้วก็สิแม่นบุญทอดกฐินเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีเจ้าภาพจองกฐินเพิ่นก็สิเป็นอันกฐินสามัคคี อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดกฐินสามัคคีเด้อค่ะเด้อ ข้อยก็ได้มาโฮมนำเพิ่นเป็นกฐินสามัคคีคนละ เพิ่นบ่ได้จำกัดว่าสิคนเท่าใดแล้วแต่ศรัทธาเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อู้ยสมงามแท้พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแหน่พุ่น อู้ข้อยละสะออน อู้เพิ่นจัดเพิ่นแต่ง อู้เพิ่นฝีมือประณีตจ้ะ เพิ่นเป็นแม่วัดแม่ธรรมะเพิ่นโอ้สะออนเพิ่นเฮ็ดได้ ดีใจนำเพิ่นกับผู้ใดปฏิบัติได้ผู้ใดเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ออกมาทางนี้ก็แม่นโฆษกเพิ่นประกาศชื่อผู้นั้นผู้นี้มาโฮมมาตุ้มมาเฮ็ดบุญนำกัน อวยมาทางนี้แม่นหาข้าวหาน้ำสู่กันกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นก็มีหม้องให้อยู่ให้กินหิวข้าวมีแม่คอกแม่ครัวเฮ็ดสู่เฮากินนี่จ้ะ ผู้มาโฮมก็ได้มานั่งกินนำกันนี่แหละพี่น้องบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ เป็นกฐินสามัคคี อืม ต่างก็มีความสุข เอ้ยได้หยังเนาะยายนี่ <laughs> ยายนี่ในครัวเด้อค่ะเด้อนี่ในครัวค่ะพี่น้อง อืมขาดบ่ได้คือแม่ครัวเนาะค่ะเนาะซอยกันนี่เห็นบ่อุ้ยแกงหยังเนาะแกงบักฟักติยายพุ่นอู้ข้อยสะอ่อนพุ่นอ่ะพุ่นพระเปิดให้เบิ่งพุ่นน้ำยาขนมได้ได้เยอะมึงเอาบ่ว่าซั่นแม่ป้าแป้ว่าข้อยว่าข้อยกินก่อนแม่ป้าแป้ข้อยสิห่ออยู่ดอกข้อยว่าจังเสีย <laughs> กับแกงนางหวานค่ะเออซอยกันคนละไม้คนละมือเด้อพี่น้องเห็นบ่ทางนี้ก็แม่นซอยผักซอยมีเออเออเฮ็ดซอยกันจ้ะหันมานี่ก็แม่นอันนี้สิแม่นแผนกซายข้าวเด้อค่ะนั่งท่าข้าวข้าวบ่ทันมา <laughs> โอ้ยมีความสุขกันอวยมาทางนี้แม่นล้างผักล้างมีล้างถ้วยล้างชามเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้นี่นี่นี่แหละผู้สิได้บุญหลายนะคะนี่นี่เห็นบ่แผนกนี่แหละได้บุญหลายก็หมู่ <laughs> ค่อยว่าไปซั่นล่ะค่ะได้นำกันเบิดล่ะค่ะ นี่เห็นบ่พุ่นน่ะเอ้ยได้บุญหลายๆเด้อผู้ล้างถ้วยล้างจานก็ได้เออมากินมาทานนำกัน โอ้ยสะอ่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ คือกฐินสามัคคีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮาพุ่นเอ้ยกินข้าวกินน้ำนำกันแซ่บค่ะกินไปเว้านัวหัวม่วนกันไปตามประสาจักหน้อยก็สิมีฟ้อนมีหยังพุ่นได้ค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ